รองตุ๊กกะครูอ๋อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมทุกคนพบกับรายการ
รองตุ๊กกะครูอ๋อย
ลองตุ๊กกาครูอ๋อย วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
เตางอยครับ
วันนี้เราอยู่ที่เต่างอยนะคะ
เราจะไปซื้อสตรอเบอรี่กัน
ตอนนี้เรากำลังจะไป ซื้อสตรอเบอรี่นะคะ เราจะไปดูว่า
ต้นใหญ่ๆ
เขาให้เราเก็บไหม
ไม่มีให้เก็บแล้วค่ะเหลือแต่ลูกน้อย
อ๋อ ตอนนี้ไม่ได้มีให้เก็บ
เอาอันใหญ่
กล่องเท่าไหร่คะ
ๆนี่ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบตัวนี้
มันไม่แดง
ตัวนี้
มันไม่ค่อยแดง
วันนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนั้นก็ร้อยนึงค่ะ
ร้อยหนึ่งอันนี้ก็ร้อยหนึ่งเหรอคะ เอาตัวนี้
ใจ
วันนี้ สตรอเบอรี่นะคะ ก็มีสตรอเบอรี่แปรรูป
มีสินค้าด้วย
น้ำสตรอเบอรี่
มีมีอัน
น้ำสวรส
น้ำสตรอเบอรี่น้ำสับปะรด
อ่ะถือให้หน่อยค่ะ
มีสินค้าด้วยนะ นี่ มีสินค้าด้วย
ไปแล้วค่ะนี่ค่ะสวนสตรอเบอรี่ค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้ให้เราเก็บนะคะ
เดี๋ยว มันยังไม่ค่อยโตอ่ะ
อ่ะ ทีนี้ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปไหนคะ
เดินทางกลับบ้านไม่ใช่ไปซื้อรองเท้าให้พี่ระบอด
เรากำลังจะเดินไป สะพานนะคะ เราจะไปดูสะพาน โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเก็บกระเป๋านะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะ เราก็จะ
เดินทาง
เดินทางไป
ด
ไปไหูน ไป
สะพาน
เข้าห้องน้ำก่อน
เหมือนกันก็แม่เหมือนกันจ้ะ
ก่อนที่เราจะเข้าไป เราก็ต้องสวมหน้ากากนะคะ ก็จะมีจุดคัดกรองนะคะ โรบอทยังไม่เสร็จอยู่ มาแล้ว <laughs> มาแล้วนะคะ
มารีบวิ่งเร็วรีบวิ่ง อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำนะ อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ
นี่จะให้ดูด้านหลัง โอเคค่ะ
หนูเข้าค่ะ
ขออนุญาตท่านผู้ชมเข้าห้องน้ำสักครู่ก่อนนะคะ แล้วเจอกัน โอเค มากันค่ะ มาไปเราก็ กำลังเดินทางไป ที่
ใครทิ้งสตรอเบอรี่เนี่ยพี่บอดพี่บอดทิ้งแน่นอน
เตาง่อยพญาเต่าง่อย นี่ก็คือ เต่านะคะ เต่าพญาเต่าของเรา แล้วก็กำลังจะ
อ๋อเผ็ดเผ็ดมากเลย
เตางอยเพิ่นได้มาเปิดประตูโศกเปิดประตูไส้เปิดประตูดวงชะตาราศีมาเฮ็ดบุญสร้างสะพานนำพ่อปู่พญาเตางอยในเทื่อนี้ก็ขอให้องค์พ่อปู่พญาเตางอย
ไปยืนถ่ายรูป ไปไหมถ่ายรูป
ได้ยุ่นได้ยินได้รับรู้และกับประสิทธิ์ประสาทพรเปิดประตูโศกเปิดประตูไส้เปิดประตูเศรษฐีมหาเศรษฐีให้เปิด
หนึ่งสอง
ครอบครัวร่ำรวยเงินทองมีโศกมีลาภอายุมันปันยืน อ่าโพยภัยต่างๆจะได้มาเบียดเบียนอันว่าสัพพทุกข์สัพพสุขสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรทั้งหลายขอให้องค์พ่อปู่พญาเต่างอยปัดให้หนีไปเมื่อให้มีแต่ความคำคูณคำคูณเจริญเจริญเด้อพ่อปู่เด้อสาธุ
โอเค นี่ก็เป็นเส้นทางลัดที่ จะเดินไปสะพานนะคะ ข้างบนก็จะเป็นอาถ่ายรูปอีก
เนาะอ่ะ
บ่อนเซาเมื่อย
เรียนเชิญเนาะสายบุญองค์พ่อปู่พญาเต่างอย
บ่อนเซาเมื่อยหนึ่งสองสาม
มื้อนี้วัน ที่สามสิบเด้ แต่ว่าขอเอา
ฝั่งตรงข้ามนะคะ แล้วก็จะเป็นวัดนะคะ วัด อันนี้ก็จะเป็นทางกลับบ้านเราเหมือนกันนะคะ ถ้า ด้านโน้นมีปลาด้วยค่ะท่านผู้ชม ด้านโน้นมีปลาด้วย เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันเนาะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันเด็กๆ ไปให้อาหารปลากันไหมลูก โอเค มาเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็มาถึงที่ ที่ไหนคะ อ่าเลี้ยงปลาแล้วเราได้ก็บริจาคนะคะ อาหารปลาขวดละสิบบาท ได้คนละขวดค่ะ ชูหน่อยชูหน่อย เออโอเค ไปกันเลยค่ะ
อุ้ยมามันมา
มาทางนี้เร็ว เขาไม่มาทางนี้เลยนะเห็นไหมเห็นไหมปลาเห็นปลาทองไหมปลาสีทองทองนะลูก
มันมีปลาส้มด้วยปลาอะไรอ่ะ
เห็นปลาสีทองปลาตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มากเลยเขาจะมาทางนี้เขาไม่มาทางนี้ โอเคค่ะไปตอนนี้เราจะไป ขึ้นสะพานโน้นกันนะ ขึ้นสะพาน สะพานอะไร ว้าว บรรยากาศก็จะแบบว่า
แม่ สยอง
สวยงามมากเลยนะคะ
แม่ ตรงนี้ตื้นมากเลยอ่ะเรา
ตรงนี้ตื้น ตรงนี้ตื้น
แม่ หนูสยอง
อาหารหน้ามาสิคะ นี่เราก็มาถึงแล
แม่หนู้สยอง
ว สะพานนะคะ สะพาน
สยอง แม่
เอามาอีกรอบสิคะ มา อ่ะหันหลังกลับคืน ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องอะไรเร็วๆๆๆช่องอะไร ช่องอะไร
รองตุ๊
เอามา
กกะคอย
เอามาเอามา ช่อง
รองตุ๊กกะคอ
รอง ค่ะนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะนะคะ กดติดตามสั่นกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะต้องขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ติดตามนะคะ
Okay.
แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กำลังจะติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะในคลิปต่อไปนะคะ
รองตุ๊กกะครูอ๋อย